การละเล่นของไทยมอญที่สืบทอดกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมีมากมายจนนับไม่ถ้วนทั้งการละเล่นในร่มและการละเล่นกลางแจ้ง เช่นเดียวกับกีฬาวิ่งสามขา ซึ่งถือเป็นหนึ่งในการละเล่นกลางแจ้งของไทยที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก จังหวัดสมุทรปราการเมืองที่เต็มไปด้วยประเพณีและวัฒนธรรมที่หลากหลายของแต่ละวิถีชาติพันธุ์โดยเฉพาะสายสัมพันธ์ไทยมอญที่ยังคงให้ความสำคัญและอนุรักษ์การละเล่นวิ่งสามขา จากรุ่นสู่รุ่นให้สืบต่อไปสำหรับกีฬาวิ่งสามขาเป็นการละเล่นพื้นบ้านที่นิยมเล่นกันมากในภาคกลาง เพื่อเป็นการสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ ให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันตลอดจนเป็นการออกกำลังกายได้อีกด้วย กีฬาวิ่งสามขาถือได้ว่าเป็นการละเล่นไทยที่เล่นได้ง่าย กติกาไม่ซับซ้อนและใช้อุปกรณ์น้อย ถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมในการสร้างความรักความสามัคคีในหมู่คณะ จึงยังคงเป็นการละเล่นไทยที่สืบทอดส่งต่อกันมาอย่างยาวนานตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยครับ สนับสนุนโดยจังหวัดสมุทรปราการ